สวัสดีจ้านักเรียน ครูชื่อนิรรัตน์ อจลพลนะจ๊ะ ครูรับผิดชอบสอนวิชาภาษาไทย ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ ห้า เมื่อครั้งที่แล้วเราดูวิธีการเพิ่มคำวิธีแรกไปแล้ว ก็คือการที่ออกเสียงคำคำเดิมเนี่ยซ้ำกัน สิ่งที่เราได้เราก็จะได้เป็นคำซ้ำนะจ๊ะ วันนี้เราจะมาดูอีกวิธีหนึ่ง นั่นก็คือการที่นำคำเนี่ยมาซ้อนกันนะ ทีนี้สิ่งที่ได้เราก็จะได้คำซ้อนออกมา ถามว่าคำซ้อนคืออะไร สรุปง่ายๆ คำซ้อนคือชนิดของคำที่เพิ่มขึ้น โดยนำคำมาประกอบกันตั้งแต่สองคำขึ้นไป แต่ละคำเนี่ยอาจจะมีความหมายใกล้เคียงกัน หรือมีความหมายตรงข้ามกันก็ได้ ถ้าความหมายใกล้เคียงกันนะจ๊ะ เช่นคำว่าเกี่ยวข้อง หรือขัดขวางอย่างนี้ ถ้าความหมายตรงข้ามกัน ก็เช่นคำว่า สูง ต่ำ ผู้ใหญ่ ผู้น้อย แบบนี้ ทีนี้คำซ้อนบางคำเนี่ยอาจมีความหมายไม่ต่างกับความหมายของคำที่ซ้อนกันมากนัก แต่บางคำเนี่ยอาจเปลี่ยนความหมายไปบ้าง เช่น คัดเลือก หรือค้ำจุน นักเรียนเห็นไหม คำว่าคัดกับคำว่าเลือก ความหมายเดิมกับความหมายที่นำมาซ้อนกัน กลายเป็นคำซ้อนว่าคัดเลือกเนี่ยก็ไม่เหมือนกันนะจ๊ะ หรือคำว่าค้ำจุนก็เช่นเดียวกันนะ น่าสนใจมากตรงที่ว่าคำซ้อนบางคำเนี่ยคำใดคำหนึ่งอาจมิได้ใช้ทั่วไป แต่ใช้เฉพาะภาษาถิ่นบางถิ่น เช่น คำว่าศาสตร์ คำว่าคำ คำว่าพี นักเรียนสังเกตไหม คำเหล่านี้คือคำภาษาถิ่น ถามว่าแล้วมันเกี่ยวข้องกับเราอย่างไร คนโบราณเนี่ยมีวิธีที่จะทำให้คนที่ไม่รู้ภาษาถิ่นนั้นๆเนี่ยเข้าใจความหมายได้ โดยนำคำที่เป็นความหมายของคำคำนั้น แล้วก็ใช้สื่อกันในหลายๆถิ่นเนี่ยมาซ้อนเข้าไปเพื่อแปลความหมาย อย่างเช่น เสื่อสาด ทองคำ อ้วนพี นักเรียนเห็นไหม ถึงนักเรียนจะไม่รู้ว่าศาสตร์แปลว่าอะไร แต่พอพูดเป็นคำซ้อนว่าเสื่อสาด นักเรียนก็พอจะเดาได้ว่า อ๋อ ศาสตร์ก็คือเสื่อนั่นแหละนะจ๊ะ หรือทองคำ เอ๊ะ คำคำนี้แปลว่าอะไร พอนำคำว่าทองมาซ้อนกลายเป็นทองคำเราก็จะเข้าใจว่าออกคำในที่นี้คือแปลว่าทองนะหรือพีถ้านักเรียนแปลไม่ได้เรามีคำซ้อนว่าอ้วนพีแล้วอ้วนก็คือพีพีก็คืออ้วนนั่นแหละนะหรือบางคำเป็นคำที่มาจากภาษาอื่นเลยซึ่งมีความหมายเดียวกันหรือทำนองเดียวกันกับอีกคำหนึ่งนะจ๊ะเราก็นำคำในภาษาไทยเนี่ยมาซ้อนเข้าไปเพื่อแปลยกตัวอย่างเช่นโจรผู้ร้ายตรวจสอบหรือว่าแบบฟอร์มเห็นไหมเกิดนักเรียนไม่รู้จักว่าโจรเนี่ยแปลว่าอะไรเราก็ผูกเป็นคำซ้อนขึ้นมาเป็นโจรผู้ร้ายโจระเป็นคำยืมภาษาบาลีสันสกฤตก็คือผู้ร้ายนั่นแหละนะหรือคำว่าตรวจเกิดนักเรียนไม่รู้จักว่าตรวจมันแปลว่าอะไรนักเรียนก็มาดูอ๋อเรามีคำซ้อนว่าตรวจสอบตรวจก็แปลว่าสอบนั่นเองนะจ๊ะตรวจตรงนี้เป็นคำยืมภาษาเขมรนะหรือแบบฟอร์มแบบนักเรียนรู้จักเอ๊ะฟอร์มนี่ไม่แน่ใจจะแปลว่าอะไรพอเราผูกเป็นคำซ้อนว่าแบบฟอร์มก็ชัดเจนว่าฟอร์มในที่นี้ก็แปลว่าแบบนั่นแหละฟอร์มเป็นคำยืมภาษาอังกฤษอ่ะนักเรียนเห็นไหมทีนี้หลายคนก็อาจจะยังถามต่อไปว่าคำซ้อนน่ะมันมีประโยชน์แค่นี้จริงๆหรือนะถ้าเราวิเคราะห์ดีๆนะเราจะพบว่าการนำคำมาซ้อนกันจนเกิดเป็นคำซ้อนเนี่ยมันมีประโยชน์มากกว่านั้นนะเช่นถ้านักเรียนสร้างเป็นคำซ้อนได้เนี่ยมันจะทำให้คำคำนั้นน่ะมีความหมายที่ชัดเจนยิ่งขึ้นนะโดยเฉพาะคำในภาษาไทยที่เป็นคำพ้องเสียงนักเรียนสังเกตไหมอ่ะครูยกตัวอย่างเช่นถ้าเกิดอยู่ๆครูบอกว่าอ่ะวันนี้ครูจะสอบเขียนไทยหรือเขียนตามคำบอกแล้วเกิดครูบอกว่าคำที่หนึ่งให้นักเรียนเขียนคำว่าค่านักเรียนจะเขียนถูกไหมนักเรียนเดาใจครูได้ไหมว่าครูต้องการหมายถึงค่าไหนนักเรียนรู้ใช่ไหมว่าคำว่าค่าในภาษาไทยเนี่ยเขียนได้ตั้งสามรูปก็คือขอไข่สระอาไม้โทคอควายสระอาไม้เอกและคอระฆังสระอาไม้เอกเห็นไหมถ้าอยู่ๆครูบอกนักเรียนว่าอ่ะเขียนไทยคำที่หนึ่งคำว่าค่าห้าคะแนนสมมุติครูบอกแบบนี้เลยแล้วคนที่เขียนไม่ถูกอ่ะจะทำอย่างไรจะเดาใจครูได้ถูกกี่คนแต่วิธีแก้ที่ง่ายวิธีหนึ่งก็คือการนำคำมาซ้อนให้กลายเป็นคำซ้อนเช่นถ้าครูต้องการให้นักเรียนเขียนคำว่าค่าที่ขึ้นต้นด้วยขอไข่ครูก็นำคำว่าทาสมาซ้อนก็เกิดเป็นคำซ้อนว่าค่าทาสนักเรียนก็จะเข้าใจว่าอ๋อต้องเขียนค่าคำนี้ด้วยขอไข่สระอาและไม้โท นะหรือถ้าครูต้องการให้นักเรียนเขียนคำว่าค่าที่หมายความถึงการปลิดชีวิต ครูก็นำคำว่าฟันเข้ามาสอนกลายเป็นฆ่าฟัน นักเรียนก็จะเข้าใจว่าอ๋อต้องใช้คอระฆังสระอาไม้เอก หรือคำว่าค่าคำสุดท้ายมันคือสิ่งที่มีประโยชน์ ครูก็นำคำว่าคุณเข้ามา กลายเป็นคำว่าคุณค่านักเรียนก็รู้ทันทีว่าอ๋อต้องใช้คอควายสระอาและไม้เอกอย่างเงี้ยเห็นไหมประโยชน์อย่างแรกเลยก็คือทำให้คำเนี่ยมีความหมายชัดเจนขึ้นเราจะแยกคำพ้องเสียงได้อย่างง่ายขึ้นนะจ๊ะ หรือประโยชน์อีกสักเรื่องหนึ่งของคำซ้อนคืออะไร คำซ้อนทำให้คำคำนั้นเนี่ยมีความหมายเฉพาะเจาะจงขึ้น ครูยกตัวอย่างเช่นคำว่าขัด คำว่าขัดเนี่ยหมายถึงว่า ทำให้กิจใดกิจหนึ่งเนี่ยไม่สำเร็จ แต่ในภาษาไทยเนี่ยมีหลายขัดมากเลยอะ ถ้าเราทำเป็นคำซ้อนความหมายก็จะเฉพาะเจาะจงขึ้นเช่น ขัดข้อง ขัดขวาง ขัดขืนเห็นไหมเราจะเลือกใช้คำได้ถูกต้องตามบริบทเลยเช่นถ้าครูบอกว่าแหม คอมพิวเตอร์เครื่องนี้ กำลังทำงานอยู่ดีๆอยู่ๆก็ขัด ขึ้นมาเลยนะนักเรียนก็รู้เลยถูกไหมว่าเราต้องใช้คำว่าขัดข้องแบบนี้ไม่ใช่ขัดขืนใช่ไหมคอมพิวเตอร์จะขัดขืนเราไม่ได้อย่างนี้เป็นต้นนะจ๊ะและก็คือ ประโยชน์อีกข้อหนึ่งก็คืออย่างเรื่องนี้เลยที่ขึ้นอยู่ก็คือ คำซ้อนเนี่ยช่วยแปลความหมายของคำภาษาถิ่นได้หรือคำยืมภาษาต่างประเทศได้อย่างที่อธิบายไปเมื่อสักครู่เพราะฉะนั้นคำซ้อนเนี่ยมีประโยชน์นะจ๊ะเวลาใช้เนี่ยถ้าเราลองสังเกตเราจะได้อะไรเยอะเลยนะข้อสังเกตเกี่ยวกับคำซ้อนมีอะไรให้เราได้เรียนรู้บ้าง ประการที่หนึ่ง คำซ้อนในภาษาไทยจำนวนไม่น้อยประกอบด้วยคำที่มีเสียงพยัญชนะต้นเป็นเสียงเดียวกันเช่นเกลี้ยงเกลา ก็เป็นเสียงเกลอะ เห็นไหม ขยับเขยื้อนก็เป็นเสียงเพีย นะ แจ่มแจ้งก็เป็นเสียงเจอ ซาบซึ้งเป็นเสียงเซอ ดอกดวงเป็นเสียงเดอ หนักแน่นเป็นเสียงเนอ นักเรียนดูคำว่าหนักแน่น นักเรียนอย่าสับสนเรื่องอักษรนำนะคือนักเรียนอย่างงงว่าเอ๊ะหนักกับแน่นทำไมเป็นเสียงพยัญชนะเสียงเดียวกันเพราะว่าหนักมีหอหีบแต่ว่าแน่นไม่มีหอหีบเราดูที่เสียงเราไม่ได้ดูที่รูปหนักหอนำนอยังไงก็ออกเสียงเนอะอยู่ดีนะ เพราะพริ้งก็คือเสียงเพรอะ ยุแย่ก็คือเสียงเยอะเห็นไหมมีอักษรนำคำว่าแย่แต่ก็ยังเป็นเสียงเยอะอยู่ดีหรือคำว่าเฮฮาก็คือเสียงเฮเป็นต้นนะมีคำซ้อนจำนวนไม่น้อยที่เสียงพยัญชนะต้นเนี่ยเป็นเสียงเดียวกันนะจ๊ะ คำพยางค์เดียวหรือคำสองพยางค์เนี่ยซ้อนกันได้นะกลายเป็นคำซ้อนสี่พยางค์เช่น กระเซ้าเย้าแหย่เห็นไหมกระเซ้าก็เป็นคำสองพยางค์เย้าแหย่ก็เป็นคำสองพยางค์ แม่น้ำลำคลอง สนุกสนาน เห็นไหมก็คือหนูจะเอาคำพยางค์เดียวหรือคำสองพยางค์มาซ้อนกันให้กลายเป็นคำสี่พยางค์สี่จังหวะก็ได้ไม่มีปัญหาเลย ส่วนคำซ้อนบางคำเกินกว่าสี่พยางค์ก็มีและครูเชื่อว่านักเรียนต้องเคยได้ยินมาแล้วเช่น เสือสิงห์กระทิงแรดเห็นไหมมีตั้งห้าพยางค์เนี่ย เลอเลิศประเสริฐศรี อดตาหลับ ขับตานอนนี่มีตั้งหกเห็นไหมอดตาหลับขับตานอนเนี่ยเราน่าจะคุ้นโดยเฉพาะช่วงเวลาที่เราใกล้จะสอบใช่ไหมหลายคนก็ต้องอุ้ยมุมานะอ่านหนังสือทบทวนบทเรียนอย่างนี้เป็นต้นนะจ๊ะเพราะฉะนั้นสรุปสั้นๆว่าคำซ้อนเนี่ยอาจจะมีสี่พยางค์ก็ได้หรือมีมากกว่าสี่พยางค์ก็ได้โดยที่นำคำพยางค์เดียวหรือคำสองพยางค์เนี่ยมาซ้อนกันนะ บางกรณี นักเรียนอาจจะนำคำพยางค์เดียวกับคำสองพยางค์มาซ้อนกันก็ได้ แต่ถ้านักเรียนทำแบบนั้น เรามักจะเติมพยางค์อีกหนึ่งพยางค์เพื่อให้กลายเป็นคำซ้อนสี่พยางค์ ทันไหม บางกรณีถ้านักเรียนนำคำพยางค์เดียวกับคำสองพยางค์คือพอมารวมกันมันจะเป็นสามพยางค์ถูกไหมเรารู้สึกว่าจังหวะมันไม่เพราะ เราก็จะเติมพยางค์อีกพยางค์หนึ่งเข้าไปทำให้คำซ้อนคำนี้กลายเป็นคำซ้อนสี่พยางค์ เช่น เรามีคำว่าขโมย กับคำว่าโจร ถ้าเรานำมารวมกันเป็นขโมยโจร <laughs> ความหมายอาจจะงงๆได้ว่าเอ๊ะเราไปขโมยอะไรของโจรหรือเปล่าแล้วเสียงจังหวะ ก็ไม่ไพเราะเราก็เติมเสียงขะเข้าไปกลายเป็นขโมยขโจรเห็นไหมเพราะกว่ารื่นหูกว่า เรามีคำว่าสงบ มีคำว่าเงียบมาซ้อนเป็นสงบเงียบได้ไม่มีปัญหา แต่ถ้ามันได้สี่จังหวะหรือสี่พยางค์เนี่ยมันจะรื่นหูกว่าเราก็เติมคำว่างบเข้าไป กลายเป็นสงบงบเงียบหรือเรามีคำว่าส้ม เรามีคำว่าลูกไม้เราเอามารวมเป็นส้มลูกไม้ก็ได้แต่ว่ามันไม่เพราะเห็นไหมเราก็นำคำว่าสุขมาเติมอีกคำหนึ่งก็กลายเป็นคำสี่จังหวะสี่พยางค์เป็นส้มสุกลูกไม้ แบบนี้เป็นต้นนะ คำซ้อนสี่พยางค์ อาจมีสัมผัสสระก็ได้เช่นคำว่าถนนหนทางเป็นต้นนะจ๊ะหรือนักเรียนอาจจะซ้ำพยางค์ที่หนึ่ง กับสาม กลายเป็นคำซ้อนสี่จังหวะสี่พยางค์ก็ได้เช่น ห้องน้ำห้องท่าเห็นไหมคำซ้อนคำเดิมคือคำว่าน้ำท่าหนูก็นำคำคำเดียวกันนะ มาใช้ซ้ำในพยางค์ที่หนึ่งกับพยางค์ที่สามเพื่อสร้างให้เป็นคำซ้อนสี่จังหวะ ในกรณีนี้นำคำว่าห้องเข้ามา แล้วก็ซ้ำในพยางค์ที่หนึ่งกับสามก็เลยกลายเป็นคำว่าห้องน้ำห้องท่านะหรือไม่งั้นนักเรียนอาจจะซ้ำพยางค์ที่สองกับพยางค์ที่สี่ก็ได้ ก็จะกลายเป็นคำซ้อนสี่จังหวะอยู่ดี ก็กลายเป็นกินดีอยู่ดี ก็คือคำซ้อนเดิมเนี่ยคือคำว่ากินอยู่เห็นไหมแล้วนักเรียนก็นำคำว่าดีเนี่ยมาซ้ำเข้าไปในพยางค์ที่สองกับสี่ก็กลายเป็นกินดีอยู่ดี นักเรียนข้อนี้ข้อสังเกตข้อนี้น่าสนใจมากเพราะว่าบางครั้ง เวลาที่นักเรียนเจอคำบางคำแล้วนักเรียนไม่แน่ใจว่าเอ๊ะคำคำนี้เป็นคำซ้อนหรือเปล่า นักเรียนสามารถใช้วิธีนี้ทดสอบได้ ครูยกตัวอย่างเช่นอย่างคำว่าน้ำท่า เกิดนักเรียนไม่เข้าใจหรือไม่แน่ใจว่าคำว่าน้ำท่าเนี่ยเป็นคำซ้อนหรือเปล่าเพราะนักเรียนไม่แน่ใจว่าคำว่าท่ามีความหมายว่าอย่างไร นักเรียนก็ลองใช้วิธีนี้ดู ถ้าทำได้ แปลว่าคำนั้นเป็นคำซ้อนเช่นนักเรียนอาจจะไม่เลือกคำว่าห้องมาแบบตัวอย่างนักเรียนอาจจะเลือกคำว่าอาบ แล้วก็น่าจะเคยได้ยินผู้ใหญ่หรือคุณพ่อคุณแม่เนี่ยน่าจะเคยพูดว่า เอ้าป่านนี้แล้วทำไมหนูยังไม่ไปอาบน้ำอาบท่าล่ะลูกแบบนี้เป็นต้นนะจ๊ะคำว่าท่าเนี่ยความหมายดั้งเดิมเลยแปลว่าน้ำนะเพราะฉะนั้นน้ำท่าอย่างไรก็เป็นคำซ้อนอย่างนี้หรือถ้านักเรียนไม่แน่ใจว่าอย่างเช่นคำว่ารั้งรอเอ๊ะรั้งรอเป็นคำซ้อนหรือเปล่าหนูก็ลองทำให้เป็นคำซ้อนสี่จังหวะแบบนี้เช่น ทำไมยังไม่รีบไป มัวรั้งมัวรออะไรอยู่เห็นไหมครูเลือกคำว่ามัวเนี่ยเข้ามาซ้ำในจังหวะที่หนึ่งกับสามอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นรั้งรอเป็นคำซ้อน ชักช้าก็เป็นคำซ้อนเช่นเดียวกัน เก้าโมงแล้วรออะไรจะชักจะช้าไปถึงไหน เห็นไหมเติมคำว่าจะเข้าไปก็ได้เพราะฉะนั้นข้อสังเกตวิธีนี้น่าสนใจทีเดียวนะ นักเรียนเชื่อไหมว่ามีคำซ้อนจำนวนไม่น้อยอ่ะที่เป็นศัพท์บัญญัติ คือเราบัญญัติขึ้นเพื่อเทียบกับศัพท์ต่างประเทศทั้งที่เป็นศัพท์ด้านวิชาการแล้วก็ศัพท์ที่ใช้ในกิจการอื่นๆบางคำเนี่ยเราใช้ในชีวิตประจำวันจนคิดว่าเป็นคำภาษาไทยที่คนไทยคิดขึ้นเองด้วยซ้ำถูกไหมแต่จริงๆไม่ใช่นะจ๊ะหลายคำเหล่านั้นเนี่ยเป็นคำที่มาจากคำยืมภาษาต่างประเทศยกตัวอย่างเช่นคำว่าผูกพันเห็นไหม เราใช้บ่อยมาก เราต้องรักกัน เราต้องผูกพันกัน แต่เราเคยรู้ไหมว่าคำว่าผูกพันเนี่ยเป็นศัพท์บัญญัติที่เราใช้บัญญัติเทียบกับคำว่า obligate ในภาษาอังกฤษ เห็นไหม เราเลือกใช้คำว่าผูกกับคำว่าพันนำมาซ้อนกันกลายเป็นคำว่าผูกพัน คำว่าผูกพันนักเรียนระวังให้ดี คำว่าพันเขียนอย่างนี้เลย เป็นกริยาธรรมดา เป็นเหมือนกับหนูบอกว่าหนูเอาเชือกมาพันอะไรสักอย่างหนึ่งแบบนั้นเลย สะกดแบบนี้เลย เพราะมันเป็นคำซ้อนกับคำว่าผูกนะจ๊ะ สะกดให้ถูก หรือคำว่าหักเห นักเรียนน่าจะคุ้นชินในวิชาวิทยาศาสตร์นะ คำว่าหักเหเนี่ยใช้บ่อยเลย คำนี้ก็เป็นศัพท์บัญญัติที่เราผูกขึ้นมาเทียบกับคำภาษาอังกฤษว่า reflect นะ หรือคำว่าต้านทาน โอ้โห ถ้าเจอคนที่บอกรักเราทุกวันทุกวันทุกวันเนี่ย เราก็ต้านทานไม่ไหว สุดท้ายเราก็รับรักเขาอย่างเงี้ย คำว่าต้านทานเนี่ยก็เป็นคำที่เราบัญญัติขึ้นมา เทียบกับภาษาอังกฤษว่า resist เหมือนกัน เห็นไหม ยังมีอีกหลายคำเลยนะ ที่ครูบอกไปแล้วว่าเราอาจจะนึกว่า เฮ้ย คำพวกนี้เป็นคำภาษาไทยที่คนไทยคิดขึ้นมาเอง แต่จริงๆแล้วเป็นศัพท์ที่เราบัญญัติขึ้นเพื่อเทียบกับภาษาต่างประเทศ เห็นไหม ถ้าเราไม่มีคำซ้อน เราอาจจะต้องคิดหนักว่าคำยืมภาษาอังกฤษเหล่านี้เราจะใช้คำไหนในภาษาไทยเนี่ยมาแทนดี แต่พอเรามีวิธีการซ้อนคำปุ๊บ เราก็ได้คำใหม่ๆ โดยที่ไม่ต้องใช้ภาษาอังกฤษ หรือว่าเขียนภาษาอังกฤษกำกับแบบนี้ แต่สื่อสารด้วยภาษาไทยที่ทำให้คนไทยที่ไม่รู้คำภาษาอังกฤษเหล่านั้นเนี่ยได้เข้าใจนะจ๊ะ การซ้อนคำนอกจากจะทำให้เรามีคำเพิ่มขึ้นในภาษาแล้วเนี่ยยังมีประโยชน์นะสำหรับแปลความหมายของคำด้วย อันนี้ก็พูดไปแล้วนะจ๊ะ แต่ก็มาสรุปในข้อสังเกตอีกทีหนึ่ง ยกตัวอย่างเช่นคำว่าข่มเหง หลายคนคิดว่าน่าจะแปลไม่ได้ไหม ถ้าไม่ใช่คนที่ใช้ภาษาถิ่นนั้นๆ คำว่าเหงเป็นคำภาษาถิ่นใต้ หมายถึงข่ม หรือหมายถึงทับ เพราะฉะนั้นข่มเหงเป็นคำซ้อน หรือคำว่าในตา หลายคนอาจจะไม่แน่ใจว่า เอ๊ะ ในตาเนี่ย ในเนี่ยแปลว่าอะไร แต่พอมีคำว่าตามาซ้อนปุ๊บ ก็ตอบได้เลยว่าในตาเป็นคำซ้อน และในแปลว่าตานั่นแหละ ในยนะหรือในในที่นี้เป็นคำยืมภาษาบาลีสันสกฤตนะจ๊ะ เห็นไหม คำซ้อนเนี่ยมีประโยชน์เยอะเลยนะ คำซ้อนบางคำนักเรียน ถ้าหนูเปลี่ยนตำแหน่งของคำ ความหมายเนี่ยจะเปลี่ยนไปจากเดิม แล้วก็มีที่ใช้ต่างกัน เพราะฉะนั้นระวังให้ดีว่า แม้ว่ามันเป็นคำซ้อนเหมือนกัน แต่หลายครั้งถ้าหนูเผลอสลับตำแหน่งของมัน ความหมายเปลี่ยนไปเลย เช่น แหลกเหลวกับเหลวแหลก ฟังเผินๆหนูว่ามันเหมือนกันเนาะ แต่ถ้าหนูดูดีๆความหมายไม่เหมือนกันนะ ใช้คนละบริบท คนละสถานการณ์เลย เช่นคำว่าแหลกเหลวแปลว่าอะไร แหลกเหลวก็คือละเอียด เป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยนะ เช่น หนูทำโทรศัพท์หล่น รถยนต์วิ่งมาทับ โทรศัพท์แตก แหลกเหลวเลย อย่างเงี้ยเป็นต้น <laughs> ก็คือเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อย คงไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้นเนาะ แต่เหลวแหลกเนี่ยแปลว่าไม่ดี แล้วก็ใช้กับพฤติกรรม เช่น นักเรียนอย่าดื่มเหล้า อย่าสูบบุหรี่ อย่าเล่นการพนัน เพราะพฤติกรรมเหล่านี้จะทำให้เราเป็นคนเหลวแหลก แบบนี้เป็นต้น หรือคำว่าแน่นหนากับหนาแน่น แน่นหนามันแปลว่ามั่นคง มันแปลว่าแข็งแรง ใช้กับสิ่งก่อสร้างก็ได้ หรือใช้กับการระวังป้องกันก็ได้ เช่น โอ้ อาคารแห่งนี้สร้างอย่างแน่นหนามาก หรือโรงเรียนเราเนี่ยมีระบบรักษาความปลอดภัยที่แน่นหนา อย่างนี้ก็ได้ แต่ถ้าเราพูดว่าหนาแน่น หนาแน่นมันหมายถึงว่ามีจำนวนมากๆในพื้นที่จำกัด เช่น โอ้ เวลามีศิลปินต่างประเทศมาจัดคอนเสิร์ตที่ประเทศไทยใช่ไหม ไม่ว่าจะเป็นจัดที่ใดสถานที่นั้นคนจะหนาแน่นมาก อย่างเงี้ย เห็นไหม ความหมายต่างกัน ใช้คนละบริบทนะจ๊ะ หรือเหยียดยาวกับยาวเหยียด คิดว่าช่วงนี้หลายคนน่าจะเหยียดยาวบ่อยเนาะ เหยียดยาวก็คือยังไง ลักษณะที่เรายืดตัวในท่านอน ใช้กับคนก็ได้นะ ใช้กับสัตว์ก็ได้นะจ๊ะ แต่ถ้ายาวเหยียดหมายถึงยาวมาก เช่น อย่างยกตัวอย่างเมื่อกี้ พอมีศิลปินต่างประเทศจะมาจัดคอนเสิร์ตที่ประเทศเราเนี่ย โอ้ บรรดาแฟนคลับก็ไปต่อแถวซื้อบัตรคิวเนี่ย ยาวเหยียดเลย อย่างนี้เป็นต้นนะจ๊ะ เพราะฉะนั้นย้ำนะว่าคำซ้อนหลายๆคำอย่าเผลอสลับตำแหน่ง เพราะความหมายมันจะเปลี่ยนไป แต่ก็มีคำซ้อนอีกจำนวนไม่น้อยนะ ที่สามารถสลับตำแหน่งได้ เพราะว่าเมื่อสลับไปแล้วความหมายไม่ได้เปลี่ยนแปลง เช่น เกี่ยวข้อง หนูจะใช้ว่าข้องเกี่ยว ความหมายก็ยังเหมือนเดิม แจกจ่าย หนูจะใช้ว่าจ่ายแจก ความหมายก็ไม่ได้เปลี่ยนแปลง หรือขมขื่น หนูจะใช้ว่าขื่นขมก็ได้นะ แต่คิดว่าหลายๆคนก็คงไม่อยากมีอารมณ์นี้นะจ๊ะ เพราะฉะนั้นก็ต้องดูดีๆ บางครั้งสามารถใช้สลับตำแหน่งได้ แต่บางครั้งก็ไม่ได้นะ ระวังให้ดี ก่อนจากการมีกิจกรรมเล็กๆไม่ยากอีกแล้วนะ นักเรียนลองทำดูนะจ๊ะ ก็คือให้นักเรียนยกตัวอย่างคำซ้อน เมื่อกี้พูดไปตั้งเยอะตั้งแยะ อย่าใช้ซ้ำกับครูนะ ที่ประกอบด้วยคำที่มีความหมายใกล้เคียงกัน และคำที่มีความหมายตรงข้ามกัน อย่างละห้าคำ ก็รวมเป็นสิบคำนะจ๊ะ และบอกความหมายของคำที่นำมาซ้อนกันกับความหมายของคำซ้อนนั้นๆพร้อมทั้งนำคำซ้อนแต่ละคำเนี่ยไปแต่งประโยคให้ถูกต้องตามความหมายด้วย เราได้เรียนรู้เรื่องของการเพิ่มคำไปสองเรื่องแล้วเนาะคำซ้ำแล้วก็คำซ้อนนะจ๊ะเดี๋ยวครั้งต่อไปเราจะมาดูการนำคำมาผสมกันแล้วเกิดเป็นคำผสมเราจะมาเรียนรู้กันว่าคำผสมเนี่ยเป็นอย่างไร วันนี้สวัสดีจ้ะ
ผลิตรายการโดย สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน